สวัสดีครับ ผมโค้ชนทีณัฐชัยนทีกลับมาพบกับผมในคลิปที่ 5 เมื่อคลิปที่ 4 ผมพาทุกท่านทัวร์เว็บหลักบริษัทศรีกรุงด้วยการเข้า Google พิมพ์คำว่าศรีกรุงที่เป็นภาษาไทยนะครับ เข้ามาแล้วให้สังเกต .co.th จะเป็นเว็บหลักของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ เมื่อคลิปที่ 4 ผมพาท่านทัวร์ค้างถึงหมวดสินค้าและเบี้ยประกันภัยนะครับ วันนั้นเราพูดถึงในกลุ่ม non motor ไปแล้ว ครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงกลุ่มมอเตอร์บ้างนะครับ มอเตอร์คือประกันภัยประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่าประกันภัยชั้นหนึ่งเรามาดูหมวดความคุ้มครองนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับจะคุ้มครองทุกอย่าง ถ้าท่านมีความสามารถนะครับ ผมขออนุญาตความสามารถทางการเงินนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำท่านว่าซื้อประกันชั้นหนึ่งตลอดอายุรถ เพราะอะไรครับ เพราะรถของท่านจะได้รับความคุ้มครองสูงสุดหินดีดนะครับ ลมพัดแรงกิ่งไม้หล่นใส่หลังคาอย่างเงี้ยก็เคลมได้นะครับ น้ำท่วมก็เคลมได้นะถอยชนวิ่งชนถอยชนเสาไฟฟ้า ถอยชนต้นไม้ถอยชนถังขยะ วิ่งขึ้นอาคารขูดถูกกำแพงผนัง ล้วนแต่เคลมได้ทั้งหมด เบี้ยอาจจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าท่านติดต่อผม ผมจะหาเบี้ยประกันที่ต่ำสุดต่ำลงต่ำลงให้กับท่าน และในหน้าเว็บของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ก็จะมีดาวน์โหลดเบี้ยประกันภัยประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าเบี้ยสำเร็จรูปนะครับ จะมีของหลากหลายบริษัท ผมจะเลื่อนให้ท่านทุกท่านดูช้าๆนะครับ ท่านลองมองดูเองนะครับว่ามีเยอะแยะมากมายขนาดไหนลองดูนะครับว่าเยอะไหม นี่ของ KIP IOE กรุงเทพประกันภัย KSK QBE เจ้าพระยา โตเกียวมาริน ทิพยะ เทเวศ สามัคคีประกันภัย ไทยไพบูลย์ไทยศรีประกันภัย นำสินคุ้มภัย วิริยะลองเลื่อนดูนะครับว่าเยอะขนาดไหนสินมั่นคงอาคเนเอเชีย MSIG AXA อินทรประกันภัย LMG AIG Allianz CP ไทยประกันภัยน้องใหม่อันนี้ไม่ใช่น้องใหม่นะครับ เบี้ยใหม่มาปีนี้ถูกมากๆ ท่านเห็นไหมครับว่าเบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่งที่วางอยู่หน้าเว็บศรีกรุงที่เราเรียกว่าเบี้ยสำเร็จรูป มีเยอะมากขนาดไหน ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไปอ่านเซฟภาพขึ้นมาหรือว่าดาวน์โหลดหรือว่าปริ้นเป็นเอกสารขึ้นมาเพื่อนำเสนอต่อลูกค้า และท่านจะรู้เลยว่าเวลาลูกค้าถามมาพี่เบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มภัยมีไหมเบี้ยราคาเท่าไหร่ท่านเห็นไหมล่ะครับว่าถ้าเราชาญฉลาดในการเซฟ ข้อมูลเหล่านี้เก็บไว้ติดตัวออกไปพบลูกค้าท่านจะคุ้มและสบายใจตอบคำถามลูกค้าได้ทันที กลับมาถึงเบี้ยประเภท 2 หรือที่เราเรียกว่ากันว่าประกันภัยชั้น 2 ประกันภัยชั้น 2 ปัจจุบันไม่ได้รับความนิยมแล้วนะครับ เกี่ยวกับว่า ที่ปัจจุบันในเบี้ยประกันภัยชั้น2เนี่ย ไม่ได้คุ้มครองรถเรา นี่ครับลองดูนะครับเครื่องหมายติ๊กถูกถูกเนี่ยมีอยู่ที่อื่นแต่ไม่มีอยู่ที่รถยนต์ของเราเลยกลายเป็นว่าซ่อมเขา คุ้มครองสูญหายไฟไหม้แต่ไม่คุ้มครองรถเราเลยกลายเป็นไม่ได้รับความนิยมก็เลยทิ้งเอาไว้เป็นตำนานให้ พวกเราได้ศึกษากันนะครับว่าอะไรที่มันไม่เหมาะกับสภาพสังคมเนาะไม่เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจก็จะถูกกลืนหายไปต่อมาประกันภัยประเภท3นะครับผมขออนุญาตนิยามให้ท่านสั้นฟังสั้นๆว่า กรณีที่รถเราเป็นฝ่ายผิดไปชนรถของท่านจะซ่อมรถเขาไม่ซ่อมรถเรา นะครับลองดูนะครับอันนี้นะครับก็คือคุ้มครองบุคคลภายนอกนะครับบาดเจ็บเสียชีวิตได้รับการคุ้มครองนะครับแต่ไม่คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกครับแต่ไม่คุ้มครองรถเรานะครับแล้วก็ไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้ท่านอยากจะรู้ว่าเอกสารราคาเบี้ยเป็นเท่าไหร่คลิกเข้าไปดูครับเริ่มต้นถูกมากครับพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล รถกระบะนะครับรถตู้รถจักรยานยนต์ เห็นไหมครับว่าท่านสามารถคลิกคำว่าตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับรถแท็กซี่นะครับอันนี้รถมอเตอร์ไซค์วินนะครับท่านคลิกเข้าไปปุ๊บท่านสามารถ เอาเบี้ยประกันภัยไปเสนอลูกค้าได้เลยนะครับถัดจากประเภท2ต่อมาประเภท3ต่อมาก็เป็นประเภท4ประเภท4นี่นะครับก็จะคล้ายๆประเภท2หรือชั้น2ซึ่งปัจจุบันไม่ได้รับความนิยมแล้วเนื่องจากว่าคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินบุคคลภายนอกเพียงอย่างเดียว นะครับไม่ได้คุ้มครองรถเราไม่ได้คุ้มครองรถยนต์ของเราในกรณีสูญหายไฟไหม้แล้วก็ไม่ได้คุ้มครอง อนามัยของบุคคลภายนอกดังนั้นเลยกลายเป็นว่าประเภท4เก็บเอาไว้ให้ท่านอ่านกันศึกษากันเล่นๆนะครับต่อมานะครับมาถึงประกันภัยประเภท5หรือประกันภัยสุดฮิตในพศนี้นะครับผมและพวกเราเรียกกันว่าประกันภัย2บวกและ3บวก2บวกคืออะไรลองมาดูนะครับนี่คือตารางความคุ้มครอง2บวกจะคล้ายๆประเภท1ทั้งหมดแต่ความเสียหายที่เกิดกับรถยนต์ของเราจะเรียกเคลมได้เฉพาะกรณีรถของเราไปชนกับรถที่จดทะเบียนได้เท่านั้น นะครับถ้าท่านไปชนกับรถจักรยาน จะเรียกเคลมไม่ได้ไปชนกับรถซาเล้งเก็บของเก่าจะเรียกเคลมไม่ได้เพราะจักรยานและซาเล้งจดทะเบียนไม่ได้นะครับถ้าท่านไปชนกับรถที่จดทะเบียนได้ตรงนี้ท่านจะได้รับการเคลมเหมือนชั้นหนึ่งทุกอย่าง ฉะนั้น หินดีดเคลมไม่ได้ครับเพราะหินไม่ใช่ ยานพาหนะที่จดทะเบียนได้กิ่งไม้หล่นใส่ไม่ได้ถอยชนเสาชนถังขยะชนต้นไม้เคลมไม่ได้ ขึ้นอาคารขูดถูกผนังและกำแพงเคลมไม่ได้เพราะสิ่ง 4-5 อย่างเหล่านี้ที่พูดมาล้วนแต่ไม่ใช่รถยนต์ที่จดทะเบียนได้เลยเคลมไม่ได้นะครับส่วน3บวกหรือประเภท5 3บวกครับจะเหมือน2บวกทุกประการต่างกันตรงที่ว่ารถยนต์สูญหายไฟไหม้จะไม่ได้รับการคุ้มครองเห็นไหมครับว่า ถ้าท่านไม่รู้ว่ารถของท่านเหมาะสมกับประกันภัยประเภทไหนโทรศัพท์หาผมครับ 08-3278-3278 ผมจะตอบคำถามให้ท่านว่า รถของท่านควรเลือกซื้อประกันภัยประเภทไหนนะครับเลื่อนลงมานะครับท่านจะมาเจอพบกับตารางเบี้ยประกันภัยประเภท2 3บวกธรรมดานะครับเลื่อนลงนะครับเห็นไหมครับว่า3บวกธรรมดาเนี่ยมีครอบคลุมรถยนต์ทุกๆแบบนะครับ3บวกเต็มทุนเต็มทุนคืออะไรครับเต็มทุนคือจะมีทุน 100,000 ทุน 200,000 ทุน 300,000 ให้ท่านเลือกท่านที่เลือกไม่เป็นโทรหาผมครับ 0832783278 นะครับเลื่อนลงมานะครับจะมีประเภท2บวกธรรมดา2บวกธรรมดานี่ก็คือทุนเริ่มต้นที่ 100,000 นะครับแล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็น2บวกเต็มทุนเห็นไหมครับว่า2บวกและ3บวกจะมีโปรแกรมมีเอกสารให้ท่านดาวน์โหลดไปนำเสนอขายลูกค้าได้ทันที เชื่อผมหรือยังครับว่าหน้าเว็บศรีกรุงเนี่ยเปรียบเสมือนตู้เซฟขนาดใหญ่ที่ภายในตู้เซฟนั้นๆนะครับจะมีเงินวางอยู่มากมายมหาศาลนะครับ เลื่อนลงขึ้นมานะครับถัดขึ้นมาถัดขึ้นมานะครับท่านก็จะมาพบกับเอกสารพรบซึ่งพรบนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำท่านนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยวนะครับ พรบนี้นะครับเป็นเอกสารที่สำคัญมากนะครับคือเป็นกฎหมายบังคับซื้อฉะนั้นเป็นภาคบังคับของกฎหมายรถยนต์ทุกคันจำเป็นต้องมีพรบ ไม่ใช่มีไว้เพียงเพื่อต่อภาษีนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่2เรื่องที่1คือรถทุกคันต้องมีพรบเพราะทุกครั้งที่เกิดเหตุประกันจะต้องเบิกเงินจากพรบก่อนทุกครั้งถึงจะไปเบิกจากประเภทที่ท่านเลือกทำไว้นะครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วให้ท่านเลื่อนอ่านนะครับตรงนี้จะมีข้อมูลที่เป็นความรู้มากมายโดยเฉพาะตรงนี้นะครับจะเป็นตารางความคุ้มครองผมขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านคลิกเซฟเก็บเอาไว้เป็นภาพหรือปริ้นออกมาเป็นเอกสารนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราต้องใช้ทุกวัน นะครับท่านใหม่ๆเนี่ยท่านอาจจะยังจำไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับนี่คือตารางความคุ้มครองประกันภัยประเภทรถยนต์ภาคบังคับ ผมจะขอขยายใหญ่ให้ท่านเห็นนะครับนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่า จะมีรายละเอียดความคุ้มครองอยู่ตรงนี้เยอะแยะนะครับ ต่อมาเมื่อท่านดาวน์โหลดตรงนี้มาแล้วต่อมามาดูตารางเบี้ยนะครับตารางเบี้ยนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกท่านปริ้นหรือเซฟภาพเก็บขึ้นมาทุกๆครั้งเช่นเดียวกัน นะครับเพราะท่านจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการมีตารางเบี้ยติดตัวเวลาลูกค้าถาม พี่โค้ชนทีครับรถยนต์รถเก๋งนะครับตารางเบี้ยพรบกี่บาท ผมก็ตอบทุกท่านไม่ได้ครับผมก็เข้ามาดูตรงนี้พอผมตอบทุกวันทุกวันความจำผมก็จะดีขึ้นเนาะเพราะเราต้องขายทุกวันและเป็นของที่ขายง่ายขายดีเห็นไหมครับว่าจะแบ่งหมวดเป็นทั้งหมดจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เป็นสำล้อเครื่องเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเห็นไหมครับแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆฉะนั้นสมาชิกทุกท่านที่จะถามหาตารางเบี้ยพรบรู้แล้วนะครับว่าวางไว้ที่หน้าเว็บของศรีกรุงอันนี้ผมขอลบไปก่อนนะครับต่อมานะครับจะเป็นวิธีการปฏิบัติสำหรับการเรียกร้องค่าสินไหม ทดแทนในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็เข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ผมจะเลื่อนให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมี รายละเอียดตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เวลาเกิดเหตุปุ๊บไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะทำไง คลิกเข้ามาครับ ความรู้และเงินทองวางอยู่หน้าเว็บศรีกรุง เห็นแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วท่านก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น เนื้อหาของกฎหมายและความครอบคลุม ท่านเข้ามาดูนะครับว่ารถประเภทไหนที่ไม่จำเป็นต้องทำพรบท่านจะเป็นคนขายประกันวินาศภัย ท่านจะต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายภาคบังคับ ฉะนั้นความรู้เหล่านี้นะครับที่บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ โดยเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดีวางเอาไว้นะครับ วางเอาไว้ที่หน้าเว็บบริษัทอยู่แล้วนะครับ มีสายโทรศัพท์เข้าแป๊บนะครับ ยังไม่ได้รับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดคลิปนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยรับโทรศัพท์กันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานดาวน์โหลดเอกสารของมอเตอร์นะครับ ซึ่งเอกสารมอเตอร์ประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีเยอะมากๆนะครับ เลื่อนลงมาดู อันนี้ก็ฝ่ายการตลาดกำลังทำการวางเอกสารให้ท่านอยู่ที่หน้าเว็บ ขอเวลาช้าสักหน่อยนะครับ เชื่อว่าฝ่ายการตลาดคงจะวางเอกสารครบนะครับ ต่อมานะครับเลื่อนลงมาดูนะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดเอกสารงาน non motor ก็ไม่ใช่ครับหัวข้อนี้ผิด ผมเลื่อนมาไม่ครบสุด คำแนะนำเกี่ยวกับการทำประกันภัย อยากรู้ว่าคำแนะนำเกี่ยวกับการทำประกันภัยเป็นอะไร ท่านก็เลื่อนเข้ามาอ่านครับ อย่างที่บอกครับว่า โอ้นี่หัวข้อเดียวกันคำแนะนำหัวข้อนี้ผมบรรยายไปแล้วในคลิปที่4นะครับ นี่อีกสายหนึ่งโทรศัพท์เข้ามา ขออนุญาตยังไม่รับนะครับ ใกล้จะ อัดคลิปใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นาทีที่ 11 นะครับ ก็สำหรับในคลิปที่ 5 วันนี้ผมก็ขอบรรยายแต่เพียงหัวข้อสินค้าและเบี้ยประกันภัยในกลุ่มมอเตอร์ตรงนี้นะครับ บรรยายไป 6 อย่าง กลับมาพบกับผมได้ใหม่ในคลิปที่ 6 และผมจะพาท่านทัวร์เว็บหลักบริษัทศรีกรุงในหัวข้อบริการนะครับ แล้วก็ช่องทางการชำระเงิน ซึ่งอาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆ ย่อยๆนะครับ เพื่อให้ท่านสะดวกในการเปิดรับฟังไม่ต้องมาเดินขึ้นหน้าถอยหลังนะครับ อาจจะเป็นหลายๆคลิปหน่อยหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจจะสมัครอยู่ทีมโค้ชนทีท่านสามารถส่งเอกสาร 6 อย่างนี้ตรงหาผมได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ เอกสาร 6 อย่างส่งตรงหาผมได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์และ Line ID นี้นะครับ ผมโค้ชนทีพร้อมจะต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ทีมงานโค้ชนทีท่านจะได้รับ เอกสารและไฟล์อบรมจากผมตรงถึงมือถือของท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับในการติดตามรับฟังรับชม กลับมาพบกับผมใหม่ในคลิปที่ 6 สวัสดีครับ